55957
จังหวัดร้อยเอ็ดลุ้นรางวัลที่ 1 รถยนต์อีซูซุ มิว-เอ็กซ์ ในการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศล ประจำปี 2568 ค่ำวันอาทิตย์ที่ 16 กุมภาพันธ์ 2568 ณ เวทีกลางงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ด นายชัชวาล เบญจสิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เปิดการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศล ในงานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี 2568 พร้อมด้วยนายสุวัฒน์ เข็มเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ ราชบุรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายพิชยา ตุลซอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด และประชาชนที่มาเที่ยวงาน ร่วมเป็นสักขีพยาน และร่วมกันจัดหมุนวงล้อ เพื่อออกรางวัลสลากกาชาดเพื่อการกุศลจังหวัดร้อยเอ็ด ประจำปี 2568 จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ได้จัดทำสลากกาชาดการกุศลจำหน่ายฉบับละ100 บาท จำนวน 100,000 ฉบับ และได้กำหนดให้มีการออกรางวัลสลากกาชาดการกุศลจังหวัดร้อยเอ็ด เพื่อหารายได้มาจัดทำเป็นงบประมาณของเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ในการช่วยเหลือกิจการสาธารณกุศลต่างๆ ตามพันธกิจของสภากาชาดไทย รวมถึงผู้ประสบภัยพิบัติต่างๆ อีกทั้งส่งเสริมคุณภาพชีวิต และการสังคมสงเคราะห์ ช่วยเหลือคนเจ็บป่วย ผู้พิการ ผู้ยากไร้ และผู้ด้อยโอกาส ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สำหรับผลการออกรางวัลสลากกาชาดเพื่อการกุศลจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี 2568 มีดังนี้ รางวัลที่ 1 เป็นรถยนต์ อีซูซุ มิว-เอ็กซ์ จำนวน 1 รางวัล ได้แก่หมายเลข 55957 รางวัลที่ 2 เป็นรถยนต์กระบะ MG Extender จำนวน 1 รางวัล ได้แก่ หมายเลข 68717 รางวัลที่ 3 เป็นรถจักรยานยนต์ Honda Wave 110i จำนวน 3 รางวัล ได้แก่หมายเลข 99940 32688 62640 ทั้งนี้สำหรับรางวัลอื่นๆ สามารถดูรายละเอียดได้ที่เพจ Facebook สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดร้อยเอ็ด เพจ Facebook จังหวัดร้อยเอ็ด และเพจ Facebook เหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งเงื่อนไขการรับรางวัลจะจ่ายแก่ผู้ถือสลากที่มาขอรับเท่านั้น โดยนำบัตรประจำตัวประชาชนมาแสดงเพื่อยืนยันตัวบุคคล ติดต่อขอรับรางวัลในวันและเวลาราชการได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด หมายเลขโทรศัพท์ 043 511 511